สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมว่ากระทะเพลาลอยที่ RAKUDA เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละแบบนี้นะคะเหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างค่ะสำหรับแบบแรกนะคะสำหรับลูกค้าที่ประหยัดงบนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นกระทะปั๊มธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นราคาสำหรับลูกค้าที่ประหยัดงบนะคะ งบน้อยก็จะใช้เป็นกระทะปั๊มนะคะ ส่วนมากจะเลือกใช้กันเป็นรถที่บรรทุกน้ำหนักไม่เกิน 3 ตันนะคะ จะอยู่ในงบที่ 6,000 นิดๆค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ ลูกค้าอาจจะชอบเป็นแม็กซิ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีความแข็งแรงนะคะ งบนะคะก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่หมื่นนิดๆนะคะ ทั้งขอบ 14 และขอบ 15 ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะที่ลูกค้ากำลังตามหากันเยอะนะคะ ก็คือกระทะผ่าเพลาลอย RAKUDA นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตสีใหม่กันนะคะ วันนี้นะคะมีมาทั้งหมด 6 สีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกจุกๆกันไปเลยค่ะสำหรับกระทะผ่าของ RAKUDA นะคะ มีความหนาที่ 10 มิลเลยนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานบรรทุกหนักนะคะ 4-5 ตันสบายๆเลยค่ะ จะมีทั้งหมด 6 สี ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สีแดงหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีเดิมๆก็อย่างนี้เลย ส่วนสียอดฮิตทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าเลือกใช้กันมากที่สุดนะคะ เวลามาติดตั้งเนาะก็จะเป็นสีส่วนด้านล่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลทอง สีเทากัน แล้วก็สีดำเกล็ดเงาค่ะ อันนี้ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ เวลาติดตั้งไปแล้วนี่รถดูเท่มากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหากระทะแบบต่างๆนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่เพจเพลาลอย RAKUDA หรือว่าโทรมาได้เลยค่ะ